สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK นะคะทุกคน วิไลสีมาตำส้มตำนะคะ ส้มตำมะละกอ เหลืออยู่ทอนี่ค่ะทุกคน <laughs> กินเดสามสี่เทือค่ะ ลูกหนึ่งประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะสองร้อยกว่าบาท เบิ่งแน่แต่หลายวิไลกินผู้เดียวนะคะ มื้อนี้วิไลสิมาเว้าสู่กันฟัง มีคนมาถามหรือว่ามาตอบที่วิไลเว้าสู่กันฟังจากคลิปที่แล้วนะคะว่า มีคนมาบอกหรือว่ามาถามนี่แหละว่า มีแฟนคนประเทศแคนาดาดีกว่าบอถ้ามีคนในครอบครัว อยากแนะนำคนประเทศแคนาดาดีกว่าบอให้คนในครอบครัวสำหรับความคิดของ Wilaiguyนะคะ ความคิดของ Wilaiguy เดี๋ยว Wilaiguyสิมาเว้าสู่กันฟัง ว่า Wilaiguyคิดแบบใด สามีคนต่างชาตินี่เฮาควรสิเลือกคนประเทศใด มานั่งคุยกันเนาะค่ะทุกคนเดี๋ยว Wilaiguyสิฟานหมังฮุงไปพร้อมนำ Wilaiguyสิมาเว้าสู่กันฟังนะคะ ในกรณีความคิดของ Wilaiguyอันนี้คือความคิดย้ำนะคะ เดี๋ยวหลายๆคนสิบอกว่าอู้อันนู้นนี่นั่นเว้าผิดการทำช่อง YouTube ของ Wilaiguy Wilaiguy กับสิมาเว้าในแนวความคิดของ Wilaiguy มันไม่มีใครผิดใครถูกเนาะค่ะ แต่ละคนมีความคิดแตกต่างกันได้ อันนี้มันคือความคิดแตกต่างของ Wilaiguy ในฐานะที่ Wilaiguy มีแฟนหลายสัญชาติที่ Wilaiguy บอกให้ฟังว่า แฟนนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ แฟนอยู่ด้วยกันมาสองปีสามปีอย่างสี่เนาะค่ะ ก็แต่ละคนที่ Wilaiguy เจอ Wilaiguy ก็เจอคนที่เขามีฐานะแน่ ที่ Wilaiguy เคยบอกให้ฟังบ่ได้ร่ำรวยหยังมากมาย แต่ก็พอมีฐานะ อยากพาไปเที่ยวไสก็พาไปได้พาเขาร้านอาหารดุดุก็พาไปได้แต่ละคนก็มีบ้านมีหยังพอ Wilaiguy ไปเที่ยวบ้านเขานะคะ แล้วก็เพิ่นก็มีอ่าบ้านอยู่เมืองไทยจังซี่นะคะ Wilaiguy ถึงเว้าได้ว่าเพิ่นมีบ้านจังซี่นะคะ แต่กรณีที่ว่านิสัยของแต่ละคนแต่นิสัยของแต่ละคนอีกก็แตกต่างกันไปอีกแหละค่ะ บางคนที่ Wilaiguy เจอเขามีเงินเขาก็สามารถไปเที่ยวตรงใดที่เขาไปเที่ยวได้แม่นบ่คะแต่ว่าความเจ้าชู้มันก็หลายสำหรับคนที่ Wilaiguy เจอคนที่ Wilaiguy ผ่านมาจะว่าคนแคนาดา Wilaiguy บ่เคยบ่เคยเจอนะคะบ่เคยมีแฟนคนแคนาดา Wilaiguy ก็เลยบ่รู้ว่าคนแคนาดาเป็นแบบใด แต่ว่า Wilaiguy ก็พอสิรู้จักกับคนที่มีมีแฟนคนแคนาดา แต่สำหรับคนนี้ที่ Wilaiguy พอจะรู้จักเพิ่นก็ธรรมดานะคะบ่ได้เอ่อดีหยังมากมายก็คือคนทั่วไป แต่เว้าถึงว่า แต่ละสัญชาติแต่ละประเทศมันก็มีความแตกต่างกันไปเฮาเห็นคนไทยแบบใดคนต่างชาติก็แบบนั้นแหละค่ะ หลายๆ คนหลายความคิดก็คือแบบว่าจะคิดว่า โอ้ยมีสามีฝรั่งต้องรวยกันทุกคนแม่นบ่คะสิฟานก็เว้าบ่สะใจอีกแหละค่ะ ก็เลยสินั่งเว้า <laughs> เดี๋ยวให้นั่งบอกก่อนนะคะ การที่ว่ามีแฟนคนต่างชาติแต่ละประเทศมันก็แตกต่างกันไป มันก็เฮาแนมง่ายๆ แนมคนไทย คนไทยมีทั้งรวย มีทั้งจน มีทั้งนิสัยดี มีทั้งนิสัยบ่ดี มีแต่คนขยัน มีแต่คนขี้คร้านบ่แตกต่างจากคนต่างชาติดอกค่ะคันเจ้าสิแนมถ้าถ้าทุกคนสิแนมว่า แนมเพราะหน้าตาแม่นบ่คะว่าหน้าตาเพิ่นมีผิวขาว แตกต่างจากเฮามันบ่ได้แตกต่างดอกค่ะ เพียงแต่ว่านิสัยคล้ายๆ นิสัยก็เหมือนกันทั่วๆไป มีทั้งดี มีทั้งจน มีทั้งรวย มีทั้งไม่ดีปะปนกันไปก็คือกันกับคนไทยเฮานั่นแหละค่ะ การที่ว่าจะเลือกว่าประเทศใดมันบ่เกี่ยวนะคะสำหรับความคิด Wilaiguyคิดว่าบ่เกี่ยว คือ Wilaiguyมาประเทศนี้นะคะ ตอนใหม่ๆ Wilaiguyมีความรู้สึกว่า Wilaiguyเจอสามี Wilaiguyในแบบที่ Wilaiguyเจอแม่นบ่คะครั้งแรกและใหม่ๆสอง สามปีสามปีแรกที่ Wilaiguyเจอใหม่ๆ Wilaiguyก็มีความรู้สึกว่าตอนนั้นสามีอายุสามสิบห้าปี Wilaiguyก็อายุยี่สิบเก้า สามสิบนี่แหละค่ะที่ว่า Wilaiguyมานี่นะคะ ในตอนนั้น และที่นี่ก็ การใช้ชีวิตเฮาแถมมาอยู่ตอนใหม่ๆเฮาตอน Wilaiguyเจอกับสามีตอนอยู่เมืองไทยอันนี้คือ Wilaiguyมาเว้านำเสนอในในส่วนของ Wilaiguyให้ฟังนะคะ ว่าครั้งแรกเลยนะ Wilaiguyเจอกัน Wilaiguyก็โอ้ม่วนหยังเพราะว่าอยู่ในเมืองไทยมันก็การที่ว่าเฮาเจอกันใหม่ๆครั้งแรกเฮาก็บ่ได้มีหยังภาระหยังต้องมาใช้จ่ายแม่นบ่คะเฮาก็มีความสุขไปเที่ยวไปดื่มไปกินมันก็ม่วน แต่ว่าพอ Wilaiguyมาอยู่นี่ปุ๊บ Wilaiguyก็ฮู้แหละค่ะว่าสามีมีมีลูก แต่ว่า Wilaiguyพอมาอยู่กัน การมีลูกกับการบ่มีลูกมันชีวิตกันการเป็นอยู่มันก็เริ่มเปลี่ยนไป พอเริ่มมาเราต้องรับผิดชอบเฮาต้องรับผิดชอบลูกมากขึ้น มันก็กลายเป็น เมื่อย มันเมื่อย มันก็เลยมันมีหยังที่ เอ่อความฮักของเฮาความใช้ชีวิตความเอ่อ เขาเรียกว่าหยังการการที่ว่า สามีกับเฮาก็บ่ค่อยสิมีเวลาให้กันปานใดเพราะว่า Wilaiguyส่วนมาก Wilaiguyก็จะเมื่อยเบิ่งลูกจนเมื่อยเฮ็ดนู่นนี่นั่นแน่ก็เมื่อยจังซี่นะคะ มันก็แตกต่างกันไปไผที่มีลูกก็จะรู้เนาะค่ะว่ามันเป็นแบบใดนั่นแหละค่ะ ก็ พอมาอยู่แล้ว Wilaiguyก็เลยแนมว่าหุยแฟน Wilaiguyเป็นคนแบบนี้นะ แบบนั้นนะ ประเทศนี้เป็นแบบนี้นะ ในเมื่อ Wilaiguyแนมแนมคนรอบข้างแนมเฉพาะคนที่ Wilaiguyเห็น Wilaiguyก็จะแนมในแบบว่า อุ้ยอย่าหาเอาเด้อตอนนั้นนะตอนนั้นที่ Wilaiguyเว้าอย่าหาเอาเด้อคนประเทศนี้ ขี้คร้านก็ขี้คร้าน เมาเหล้ากินเหล้าเมายาประมาณนี้ แต่ที่จริงแล้ว Wilaiguyแนมในส่วนที่ Wilaiguyเห็น คน พ่อ Wilaiguyอยู่ไปอยู่มาคนที่เขา เอ่อขยันก็มีหลาย คนรวยก็มีหลายก็แตกต่างกันไปจน Wilaiguyว่าโอ้จังซี่นี่เฮาเว้าบ่ได้อีหลีเนาะค่ะว่า เฮาไปตัดสินสินไผบ่ได้ว่า คนนี้ เฉพาะที่เฮาเห็นและเฮาจะร่วมมัดมัดเหมารวมว่าประเทศนี้เป็นแบบนี้นะ ประเทศนี้ เอ่อเป็นจังซี่นะเฮาเว้าบ่ได้ค่ะเพราะว่าพอ Wilaiguy ได้ออกไปเห็น อ่าหลายๆคนเห็นอ่าคือกะคือ Wilaiguy ออกไปทำงานแล้ว Wilaiguy ก็เจอหลายๆคนรู้จักหลายๆคนพอ Wilaiguy เห็นแล้ว Wilaiguy ก็เออเนาะมันก็มีคนที่เขาขยันมากขยันหลายก็มีเขา อ่าพยายามหาเงินพยายามหลายๆสิ่งที่ Wilaiguy บ่เห็นในประเทศนี้นะคะก็ Wilaiguy ก็คิดว่าเออมันก็เป็นจังซี่ทั่วๆไป คืออย่างแฟนเก่า Wilaiguy นี่ Wilaiguy เห็นในส่วนที่มุมที่ว่าเพิ่นมีฐานะแน่นะคะมีฐานะแน่แล้วก็เพื่อนฝูงเพิ่นก็ทำงานดีแล้วก็ เพื่อนฝูงเพิ่นก็มีฐานะแน่ Wilaiguy แนมเห็นในในส่วนนั้นในจุดนั้น Wilaiguy ก็แนมแนมบ่เห็นจุดด้อยของคนต่างชาติแม่นบ่คะก็จะแนมเห็นแต่ว่าเขารวยเขามีจังซี่นะค่ะก็แนมเห็นแต่ส่วนนั้นก็คือคือกันทั่วๆไปเลยค่ะบอกบอกง่ายๆว่าสรุปว่า สำหรับความคิดของ Wilaiguy Wilaiguy แนมเบิ่งว่า ก็แต่ละสัญชาติแต่ละประเทศก็บ่ได้แตกต่าง กันนะคะ ก็แต่ละประเทศนี่ก็มีทั้งคนจนคนรวยคนไม่ดีคนดีปะปนกันไปก็คือกันกับคนไทยเฮานั่นแหละค่ะบอกง่ายๆถ้า อ่าถ้าเฮาเจอคนที่ถ้าเฮาโชคดี เฮาเจอคนที่ เพียบพร้อมไปทุกอย่างไม่เจ้าชู้ รวย อ่า คือว่าอย่างที่เฮาฮักอย่างที่เฮาอ่าเขาเรียกว่าหยัง อย่างที่เฮา หวังอย่างที่เฮาใฝ่ฝันเฮาคิดว่าคนต่างชาติคนฝรั่งต้องเป็นแบบนี้นะนั่นแหละค่ะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีแต่สำหรับคนที่บอกว่าอุ้ยไม่ดีก็ถิ่มไปจังซั่นก็อย่าง Wilaiguy Wilaiguy เคยบอกให้ฟังสู่กันฟังแล้วนะคะว่า Wilaiguy ถิ่มมาหลายถิ่มมาหลายแล้วก็ถูกถิ่มมานำแล้วก็ Wilaiguy บ่แม่นว่า Wilaiguy บ่เลือกแต่การที่ว่าวาสนาของคนเฮามันบ่คือกันค่ะคันสิบอกว่าถิ่มแล้วไปหาใหม่ Wilaiguy อาจจะเจอเจอเลวไหลกว่าเก่าไผสิฮู้แต่สำหรับ Wilaiguy Wilaiguy ก็พอใจในตอนนี้นะคะสำหรับสามี Wilaiguy เพิ่นก็โอเคอยู่สิให้ ดีไปทุกอย่างก็บ่มีไผดีไปทุกอย่างสิให้เลวไปทุกอย่างก็บ่มีไผเลวไปทุกอย่างเนาะค่ะก็อาจจะมีแต่ว่ามันก็แล้วแต่ความคิดคนอีกแหละค่ะนั่นแหละค่ะเดี๋ยว Wilaiguy สิมาซับบักฮุงเป็นคลิปต่อไปอีกแล้วกัน ก็เอาง่ายๆว่ามันก็มีมีปะปนกันไปนั่นแหละเนาะค่ะเนาะอาจจะสับสนอาจจะงงแน่แม่นบ่คะ <laughs> นั่นแหละค่ะบางคนก็จะบ่เข้าใจแบบเรื่องเรื่องคือว่า ย้ำคิดย้ำแล้วย้ำทำบางคนน่ะ เคยเจอ เอ่อฝรั่งมาแล้วเคยมีแฟนฝรั่งมาแล้วแต่ยังบ่ทันเข้าใจว่าการที่มีฝรั่งเป็นแบบใดฝรั่งเขาก็มีทั้งจนมีทั้งรวยอุ้ยไปไปอยู่ไปอยู่ได้ฝรั่งทั้งที่ได้แบบนู่นแบบแบบนี้ อืม จะบอกว่า เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าสิมาบอกสู่กันฟังนะคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวก็สิมาซับปักฮุงนะคะ สิมาซับปักฮุงเว้าเมื่อกี้ก็เว้าบ่คักค่ะ ซับปักฮุงไปนำก็เว้าบ่คัก ทิมบ่ได้นะคะจักซี่นี่ทิมบ่ได้นะคะ กินได้นะคะ ของแพงนะ <laughs> หน่วยละสองร้อยสามร้อยบาทเนาะค่ะ โอ้ย บ่แม่นว่าประหยัดประหยัดไว้นะคะ ทุกคน Wilaiguyกินบ่หมด Wilaiguyก็เลย แต่ถ้า Wilaiguyกินหมด Wilaiguyก็ซับหมดค่ะพอ Wilaiguyกินบ่หมดแล้ว Wilaiguyก็เลยเอาไว้ นี่ก็สามีก็ซื้อแตงมาให้สองหน่วยซื้อแตงมาไว้ตำ Wilaiguyก็ว่าจะไป ร้านอ่าเขาเรียกว่าร้านแขกนะคะ ไปซื้อ ไปซื้อบักฮุ่งซื้อนู่นนี่นั่น แต่ว่าบางเทื่อก็การที่ Wilaiguyทำงานกว่าจะได้เงินมาเนาะ มันยาก Wilaiguyเสียดายค่ะทุกคน ถ้าไผที่ทำงานก็จะรู้ว่าการการที่เฮาสิใส่สิจับสิจ่ายมันเป็นอีหยังที่ รู้รู้จักคิดว่าง่ายว่ารู้จักคิดขึ้นจั่งซี้เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ Wilaiguyก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้นะคะว่าอ่าจะเลือกสามีหรือแนะนำคนต่างชาติให้คนในครอบครัว ควรเลือกคนประเทศแคนาดาหรือคนคนประเทศใดดีนะคะ นั่นแหละค่ะมื้อนี้ Wilaiguyก็มาบอกสู่กันฟังส่ำนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย